บทที่ 9 ท่ามกลางสายฝนแห่งความเมามายณร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองเอ วันนี้เป็นวันที่เฟยวี่ออกมาเลี้ยงฉลองกับเพื่อนร่วมงานเป็นครั้งแรก ตั้งแต่เขาเข้าทำงานที่บริษัท คุณเฟยวี่ชนแก้วครับ ชายหนุ่มวัยราว30เอ่ยชวน พร้อมยื่นแก้วสุราบนมือเข้ามา ครับ เฟยวี่ตอบพลางยกแก้วน้ำผลไม้เข้าไปชน จริงๆ ผมว่าจะถามคุณเฟยวี่มาสักพักแล้ว อะไรเหรอครับ ก็ปกติผมไม่เคยเห็นคุณเฟยวี่มาเลี้ยงฉลองด้วยกันสักครั้ง ทำไมครั้งนี้คุณถึงตัดสินใจมาเหรอครับ เป็นเพราะว่าผมชวนหรือเปล่า เขาถามออกมาด้วยใบหน้าแดงฉ่าด้วยฤทธิ์ของสุราทำให้เฟยวี่ที่เห็นแบบนั้นขยับตัวออกห่างเล็กน้อย ผมแค่อยากออกมาเปิดโลกบ้างเฉยๆ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษหรอกครับ คุณวี่ คุณรู้ตัวไหมครับว่าคุณสวยมาก จนผม ชายหนุ่มพูดพลางขยับใบหน้าเข้ามาใกล้ ทว่าก่อนที่ใบหน้าของเขาจะเข้าใกล้เฟยวี่มากกว่านี้ พลันมีมือบางของคนคนหนึ่งมาวางขวางไว้ <laughs> คุณหวังคงจะเมามากแล้วนะคะ คุณเฟยวี่ไม่ต้องไปสนใจเขาหรอกนะคะ เมาเมื่อไหร่เขาชอบเป็นแบบนี้ตลอดเลย <laughs> หญิงสาววัยราว30รีบแก้ตัวให้กับหวังเวย พร้อมดึงอีกฝ่ายออกห่างจากเฟยวี่ เพราะหากเขาไม่ห้ามไว้ ป่านนี้คนตัวเล็กคงได้ฟาดแก้วเข้าที่หัวของหวังเวยแล้ว เพราะในตอนที่ใบหน้าของหวังเวยเข้ามาใกล้ เฟยอี้ก็ได้จับแก้วบนมือแน่น พร้อมยกขึ้นมาเตรียมฟาดเข้าที่หัวของหวังเวยอย่างเต็มที่ งั้นเหรอครับ เฟยอี้ตอบด้วยใบหน้าเรียบเฉยก่อนจะวางแก้วบนมือลงกล่าวสืบ เดี๋ยวผมขอไปสูดอากาศข้างนอกสักหน่อยนะครับ ได้ รีบไปรีบมานะ หญิงสาวบอกพร้อมแสดงสีหน้าโล่งใจ เมื่อออกมาด้านนอกร้าน เฟยอี้ก็ได้ไปยืนชิดริมขอบรั้วข้างถนน พร้อมกับมองรถที่แล่นผ่านไปมาในยามค่ำคืน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าก่อนจะเอ่ยขึ้นในใจ เยหลิง คุณหายไปไหนของคุณกันนะ <laughs> บ้าจริง นี่เราเป็นอะไรของเรากัน แค่คนที่พบหน้าได้ไม่นานเท่าไหร่ทำไมเราต้องไปนึกถึงเขาด้วย เขาพูดกับตัวเองพร้อมเสยผมที่พลิ้วไหวตามกระแสลมเย็นยามค่ำคืน แม้เฟยอี้จะคิดแบบนั้น แต่หัวใจของเขากลับอยู่ไม่เป็นสุขเลยตลอด2 สัปดาห์ที่ผ่านมา เขารู้ตัวที่ว่าเขาทำตัวเป็นเด็กกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เขาอยากจะขอโทษเย่หลิงเต็มทีทว่าหลังจากวันนั้นเขาก็ไม่เคยได้พบเย่หลิงอีกเลย ไม่นานมือหนาของใครบางคนก็ได้วางลงบนไหล่ขวาของเขาทำให้เฟยอี้รีบหันควับไปหา คาดหวังเหลือเกินว่าจะเป็นเย่หลิงคนที่คอยนึกถึงมาตลอด คุณเฟยอี้ คุณไม่เข้าไปข้างในหรอ ฮะหัวหน้า มาเถอะ เราเข้าไปข้างในด้วยกัน ผมได้ยินว่านี่เป็นครั้งแรกเลยนี่ที่คุณมางานเลี้ยงบริษัท ไปไป เข้าไปกัน เขาบอกพร้อมจับไหล่คนข้างๆให้เดินเข้าไปด้วยกันทำให้เฟยอี้ที่คิดว่ากำลังจะกลับบ้านต้องกลับเข้าไปอีกครั้งอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หลังจากเข้าไปด้านในด้วยความไม่สบายใจในเรื่องของเยหลิงอีกครั้ง หัวหน้าก็ยังยื่นเหล้าให้อยู่เรื่อยๆ เฟยอี้จึงตัดสินใจดื่มจนเวลาล่วงเลยไปถึง 23:34 น.เพื่อนร่วมงานที่กลับบ้านในทางเดียวกันกับเฟยอี้ได้มาส่งเจ้าตัวที่ป้ายรถเมล์ก่อนจะแยกกันไป ในตอนแรกเพื่อนร่วมงานหนุ่มคนนั้นอาสาจะพาเฟยอี้ไปส่งถึงบ้าน แต่เจ้าตัวปฏิเสธอย่างเต็มที่ หลังจากลงด้วยความเมามาจนแทบคุมสติไม่อยู่ เฟยอี้เดินเซซ้ายเซขวาอยู่สักพัก ไม่นานปลอยฝนเม็ดเล็กก็ได้ตกลงมากระทบใบหน้าของเขาอย่างแผ่วเบา เมื่อยามตอนที่หยาดฝนกระทบลงใบหน้า สิ่งเดียวที่เฟยอี้นึกได้มีเพียงใบหน้าของเยหลิง ที่ปรากฏอย่างเด่นชัด <laughs> ไอ้เจ้าเยียหลิง ไอ้เจ้าบ้า จะมาก็มาจะไปก็ไป เห็นฉันเป็นตัวอะไรกันแน่ ไหนบอกว่าเราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรือไง หากในตอนนั้นเอง ร่างของเขาจากที่เคยอยู่ติดพื้นพลันลอยสูงขึ้น เยียหลิง คุณมาได้ยังไง คนตัวเล็กถามคนที่กำลังแบกเขาอยู่บนหลังด้วยความแปลกใจพร้อมความมึนเมา <laughs> ไอ้เจ้าบ้านี่ จะมาก็มาจะไปก็ไป อย่างกับผีเลยนะ เขาพูดพร้อมใช้มือดึงหูของเยียหลิงทั้งสองข้างจนแดงชา โอ๊ย <laughs> ฮ่าฮ่าคนแบบนายมันต้องโดนทำโทษ นายรู้ไหมว่าฉันอยากเจอนายมากแค่ไหน ฉันรอนายมาหาตลอด2 อาทิตย์ แต่นายกลับไม่โผล่หน้ามาเลยสักนิด คนตัวเล็กพูดพลางสะอึก ฉันพูดขนาดนี้แล้วนายยังเงียบอีกงั้นเหรอ นายนี่มัน เขาพูดพร้อมทุบมือลงบนไหล่ของเฟยอี้ทั้งสองข้าง ถึงแม้เขาจะทำไปแบบนั้น แต่เยียนหลิงกลับไม่ได้ตอบโต้อะไร เช่นนั้นเฟยอี้จึงก้มหน้าเข้าไปใกล้ใบหน้าของอีกฝ่าย ใช้ลมหายใจเป่าเข้าที่ซอกหูของเยียนหลิง คนถูกกระทำพลันรู้สึกเสียวซ่านไปทั่วร่างราวไฟช็อต ใบหูของเขาปรากฏสีแดงชา มือหนาได้กำชับขาของตัวเล็กแน่นขึ้น นี่นายจะไม่พูดกับฉันจริงๆใช่ไหม คนตัวเล็กถามพร้อมจ้องมองดวงตาของเยียนหลิงซึ่งกำลังมองไปด้านหน้า ได้ ในเมื่อนายไม่ตอบก็ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้เลย เขาบอกพร้อมดิ้นจนเกือบตก ทำให้คนตัวสูงรีบกำชับขาทั้งสองของอีกฝ่ายแน่นขึ้นพร้อมเอ่ย ผมขอโทษ ผมแค่ไม่กล้ามาเจอหน้าคุณ ไอ้เจ้าบ้านี่ ในที่สุดก็ยอมพูด ผมขอโทษ <laughs> เป็นผมมากกว่าที่ต้องขอโทษ ขอโทษนะเยหลิง เขากล่าวเสียงเบาสบายข้างๆหูของคนตัวสูง ก่อนใบหน้างามจะฟุบลงบนไหล่แกร่งและผล็อยหลับไปด้วยความเมามาย เย่หลิงที่เห็นแบบนั้นจึงเผยยิ้มอย่างอบอุ่น เขาก้าวเดินไปด้านหน้าอย่างมั่นคงท่ามกลางสายฝนที่ตกปรอยลงมาอยู่ตลอดเวลา หากเมื่อมาถึงที่หมายสายฝนกลับค่อยๆหยุดลง คนตัวสูงมองร่างของตัวเองที่กำลังจางหายไป พร้อมกับปลายตามองคนตัวเล็กที่อยู่บนแผ่นหลัง ตื่นได้แล้ว เขาบอกเสียงอ่อนก่อนจะวางอีกฝ่ายลงที่หน้าประตูกล่าวสืบ ไว้ผมจะมาหาใหม่นะ หลังจากพูดจบสายฝนก็ได้หยุดลงพร้อมกับร่างกายที่หายไปของชายหนุ่ม ไม่นานเฟยอี้ก็ได้ลืมตาตื่นพร้อมกับหันหน้ามองซ้ายมองขวา เขากุมขมับตัวเองด้วยความปวดหนัก ก่อนจะเปิดประตูเข้าบ้านไปด้วยความแคลงใจ คิดว่าเหยียนหลิงเป็นคนมาส่งที่บ้าน แต่เมื่อลืมตาตื่นคนที่เห็นกลับไม่อยู่เสียแล้ว